โอ้โหเร็วมาก
อืม ประเด็นตอนนี้คือมีสกูตเตอร์อันเดียว
เดี๋ยวนะอ่ะทีนี้กลับมายังดูดิ
ต้องเปลี่ยนกันเล่น
โอ้ย
อุ้ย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 
อุ้ยเอาเบรกได้
มามาเอาให้น้องเพชรเล่นด้วยลูก
เอาค่ะ เอามา มาถึงแล้วเข้าคิวแล้วเอาอู้ปุ๊บปุ๊บปุ๊บอ้าวอ่าโอเค
โอเค
จอด อ่ะสลับกัน
อ่า น้องเพชรไปรับเลย ขอบคุณค่าก่อน
ขอบคุณค่ะก่อน
ไปรับก่อนนะ
ขอบคุณ
ค่ะ
อืม
ฮึดฮึด
เอาเอาบอกน้องหน่อย น้องพลอยทำไงเล่นยังไงอ่ะ
หนึ่งสองสามไปเลย อุ้ยมีไฟด้วยแต่น่ะ
หรอ
มีไฟอ่ะ
มีไฟหรอ สีอะไรมา
ให้เอามานี่เลยต่อ
โอ้มีมีสีอะไรด้วยอะลูก
อ่า น้องพลอยจะเล่นต่อ
โอ้ฟูด้วย
อ๋อ
หนึ่งสองสามอย่าเหยียบไฟนะ
โอ้
แบ่งกันเล่นมันมีอันเดียวลูก
อ่ะอ่ะหมุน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 
นี่นะ
อย่าเหยียบไฟ
โอเค
เออพลอย
โอเค อ่าเอาให้พี่พลอย
โอเค เออ ถึงแล้วทีนี้
พอเลยรู้เอง
อ่ะทีนี้สลับกันมาดิสลับกัน
อ่าพี่พลอยไปเล่น
ขอบคุณค่าก่อน ขอบคุณค่าพี่ขอบคุณค่าพี่พลอยก่อนนี่ค่ะ
พลอยขอบคุณค่าก่อน
อ่าอ้าวเลี้ยวสิคะ
เดี๋ยวนี้คะ
เออเลี้ยวเลี้ยวสิคะเอ้านักกีฬาเลี้ยวสิคะ
อ่ะ
นักกีฬาเลี้ยวค่ะ
ไปคันนี้
ไปค่ะ
เป็นรอบของน้องพลอยแล้ว
อ่า
หนึ่งสองสาม
อ้าวโอเค
เออ นับเอง
น้องเพชรต้องเป็นคนปล่อยหนึ่งสองสามอย่างเงี้ยน้องเพชรพูดนะ โอเคไหมคะ โอเคไหมคะ ไม่ค่ะ โอเคไหมคะ โอเคไหมคะ ไม่ค่ะ พูดค่ะ พูด พูดค่ะ
เอาคือได้จูงมา
เอ้าน้ำมันหมดเหรอคะ
มาหมด
อ่ะเอามาน้องเพชรน้องเพชรขึ้นไปคันนี้
อ่าทีนี้สลับกันค่ะ ขอบคุณค่ะพี่พลอยสลับกันค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะพี่พลอย้
โอ
ค่ะ
ไอ้ตัว
ไปเอาสิ
ใครตรวจจะไม่รู้เหรอ ใครตรวจยกมือขึ้น
ตัวเองตดเหรอ ตัวเองตด
เอียใครตดนะ
เอาเอามานี่ค่ะ เอามานี่ถึงจะได้ค่ะเอาตรงนี้ค่ะถึงจะสลับกันได้ค่ะ โอเคเข้าเส้นชัยแล้วตบมือให้
โอเค
พี่มาดูเคว
พี่พลอย อ่ะตบมือให้พี่พลอยพ่อปรบมือก่อน
พี่มาดูนี่ไหม พี่มาดูนี่ไหม
อะไรนะคะ
พ่อบอกมือก่อนพ่อ
ไปดูนี่ไหม
ค่ะ
นี่ลองดูนี่
อ่ะ
ไปดู
อ่ะ
ไหม
กันไปอ่าแล้วพี่พลอยกลับลงมา
น้องเพชรไปเลยค่ะเนี่ย
พี่พลอยสลับกัน
พี่ดูนี่ไหมดูนี่ไหม
ดูแล้วค่ะดูแล้วดูแล้วดูแล้ว
ดูดูแล้ว โอเคอ่ะอ่ะน้องน้องเพชรเล่นเป็นไหม
ค่ะ
พี่
พี่พลอย
เล่นไปไปดูมีไฟ
อ่ามันมีไฟ
เอออ่ะ
พี่เล่นมาเล่นด้วยนะ
มีไฟด้วยอ่ะ เอาเล่นด้วยกันใช่ไหมโอ้โหเล่นด้วยกันโอเค
มีไฟไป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 เดี๋ยวไปเล่นให้
กายดูดู นี่นะ
เอา
พี่พลอยมันนับปล่อยเอาปล่อยปล่อยหนึ่งสองสาม
นับก่อน
เอาปล่อยหนึ่งสองสามก่อน
เนี่ยมันเนี่ย
นั่น
ว้า
พี่บอย
พี่บอยพี่บอยพี่บอยอุ้ยโดนไหม
อืม
เออไม่เป็นไรแค่นี้มันมันเมื่อกี้มันมีแมงอะไรอยู่ตรงเนี้ยมันวิ่ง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 ลงมาตรงนี้แหละ
กลับไปดีกว่า
ลงไปดิยายเห็นตัวใหญ่เลย เนี่ยอยู่ข้างล่างเนี่ย